วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ใจกลางกรุงเทพจ้ะ นี่คือบริเวณห้องอาหารของโรงแรม เอวาอรุณค่ะ <laughs> ที่ลูกสาวมาพาพักเนาะ บรรยากาศดีดีจ้ะ สวยมากๆเลย บรรยากาศเงียบสงบตอนนี้เจ็ดโมงเช้าเด้อจ้ะ แต่ว่าเมืองไทยเนาะแดดค่อนข้างแรง แต่ว่าสวยงามค่ะจ้ะ โดยเฉพาะพระปรางค์วัดอรุณสวยเด่นเป็นสง่าจ้ะ สวยมากเลย วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆของเมืองไทยค่ะ สงบร่มรื่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดยอดมากๆค่ะ มีเรือโดยสารวิ่งผ่านด้วยค่ะ สวยมาก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่คือความสวยงามของเมืองไทยของเราค่ะ สุดยอดเลยค่ะ พูดเรือลาก <laughs> อันเรือแจซ้ายนี่เรือไทยเขาลากไป นี่เป็นแจซ้าย คุณเห็นว่ามีตะหินทรายอยู่ทางในแต่ว่ามันไปดูดมาจากรอบปากแม่น้ำนะแก่ไปตามร้านค้าร้านขาย บรรยากาศไหม บรรยากาศสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยาในตอนเช้าจ้ะ มีเรือพ่วงเรือพ่วงลากทรายแต่ว่าไม่ต้องหูว่าเพิ่นเอิ้นว่าจังไดเนาะอันนี้มันเพิ่นสิมีชื่อเอิ้นของเพิ่นอยู่เดะจ้ะแต่ว่าแม่ต๊อกบ่รู้จัก <laughs> จำไม่ได้ค่ะ ความจำสั้นแต่รักฉันยาว อันนี้คือบรรยากาศโอ้ยสวยค่ะ บรรยากาศงามๆท่ามกลางแสงอาทิตย์ในยามเจ็ดโมงเช้าจ้ะ เจ็ดโมงเช้าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สวยงามแฮงจ้า เมืองไทยของเราสวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ